ได้ ก็จะดีท่านี้เนี่ยสามารถลดความอ้วนได้ด้วยนะ ทำบ่อยๆบ่อยๆ
ท่านท่านอาจารย์ครับเวลายกยกก้นขึ้นด้วยอย่างเงี้ย
อ่าใช่ยกก้นให้ลอย อันนี้เป็นการผกผันที่เราก้มไปข้างหน้าแล้วนี่เป็นการแอ่นกระดูกกลับข้างเหมือนกันแต่ทำแค่พอตึงนะอยากแนะนำว่าถ้าไม่ไหวเอาแค่ไหนแค่นั้น เราอย่าฝืนร่างกายร่างกายเราเองเนี่ยเราใช้งานมานานแล้วจะกลับคืนให้เป็นเป็นดังเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่แนะนำให้ฝืนในการกระทำ เพราะว่าเหมือนกันเนี่ยทุกอย่างเนี่ย ถ้าใครอยากให้ฝืนเราฝืนความรู้สึกในการทำเราก็จะทำอย่างไม่มีความสุขใช่ไหม ใครจะมาใช้อะไรให้เราทำแล้วเราไม่อยากทำเนี่ยมันจะไม่มีความสุขในการทำเลยเหมือนกันร่างกายเราก็เหมือนกัน ตรงไหนถ้าเกิดการอักเสบหรือทรมานแล้วเนี่ยอาตมาไม่แนะนำให้ทำ อยากทำให้แบบสบายๆค่อยๆเป็นไปพอมันตึงท่านนั้นพอรู้ว่าตึงอย่าถึงขั้นเจ็บ ถ้าเจ็บแล้วทำไปบ่อยๆมันจะเกิดการอักเสบ แล้วมันจะเกิดการขยาดในร่างกายเราเองจะไม่อยากทำแต่ถ้าเราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆแล้วยืดไปเรื่อยๆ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 หมอนรองกระดูกที่ถูกยืดออกก็จะแข็งแรงขึ้น โดยธรรมชาตินะทำแบบธรรมชาติจริงๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเกิดการมีหน้าและหลังหน้าและหลังตลอด
อันนี้ช่วยช่วยหมอนรองกระดูก
นะ อาจะอันนี้เป็นการขยับยืดเส้นเอ็นหน้าท้องตอนหน้าที่อยู่ตอนหน้าด้านหน้าเนี่ยนะ เมื่อสักครู่นี้เราก้มใช่ไหมตัวนี้ก็จะถูกหีบลงไป พอเรานอนหงายตัวนี้แอนขึ้นมาตัวนี้ก็จะถูกยืดออกไปหมอนรองกระดูกพวกนี้ก็จะถูกยืดออกไปด้วย ลักษณะของหมอนรองกระดูกเราปกติเราก้มลงไปตรงนี้ด้านหลังเนี่ยพอก้มไปด้านหน้า ด้านหลังก็จะถูกยืดพอเราแอนไปด้านหลังด้านหน้าก็จะถูกยืดออกไปชั้นใดชั้นนั้นเหมือนกัน นะ เราทำไปเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเราไปด้านหลังแล้วไปซ้ายและขวา ทำให้หมอนรองกระดูกด้านข้างเราเกิดการบิดได้ด้วยขยับได้ไปทุกด้านพอสุดท้ายเราก็ปิดคือหงายกลับมาให้กระดูกหมอนรองกระดูกด้านหน้านี้ได้ขยับด้วยนี่เป็นการบริหารหมอนรองกระดูกสันหลังของเราอย่างง่ายๆไม่ต้องไปเสียสตังค์ เนี่ยมีอยู่ในกายเราเองแล้วตอนนี้นำมาใช้ออกมาให้ได้บอกให้เลยว่ากระดูกสันหลังถ้าเราสามารถดำเนินการทำได้อย่างนี้เนี่ยทุกอย่างอวัยวะภายในที่ได้เลือดจากกระดูกสันหลังที่สะอาดและดีเนี่ยทำให้อวัยวะภายในของเราดีไปด้วย นี่แหละเหตุและปัจจัยที่เราจะต้องนำพาในการเรียนรู้เพื่อความสมดุลของกาย ต่อไป กระดูกเชิงกราน พวกเราจะเป็นกันบ่อย และเป็นกันมาก ปวด ปวดขาปวดเข่า อาการของการปวดขาปวดเข่าเกิดจากสภาวะอะไรอันดับแรกคือนั่งนานๆ นั่งนานๆเนี่ยสะโพกเราเนี่ยบริเวณเนี้ย เป็นบ่อเลือดที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายมนุษย์เลือดทั้งหมดในกายเราเนี่ยตัวนี้จะเป็นบ่อเลือดที่ใหญ่ที่สุดเลย เวลาเรานั่งนานๆปั๊บมันจะเกิดการกดทับสังเกตไหมว่าจะเมื่อย เชิงกรานคู่นี้เวลานั่งปั๊บยืดขึ้นมาโอ้ยเมื่อยจะเจ็บเสียวตรงนี้ พอนานเข้านานเข้าจะเสียวถึงสันหลังเพราะเรานั่งนานๆปั๊บน้ำหนักทิ้งลงมา มันจะลงอยู่ที่กระดูกข้อนี้ทั้งหมดใช่ไหม เพราะตัวนี้ไม่มีอะไรเลยมันทิ้งลงมาเนี่ยพอเรานั่งไปปั๊บแรกๆก็ตรงค่อยๆแอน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  มันจะไม่ตรงทีเดียวค่อยๆแอนไปเรื่อยเพราะว่าหมอนรองกระดูกของเราเนี่ยพฤติกรรมคือไม่ทำให้แข็งแรงขึ้นมา จากการที่เราฝึกร่างกายไปแล้วทำบ่อยๆหมอนรองกระดูกพวกนี้จะแข็งแรงขึ้นเราจะนั่งได้ตรงขึ้นแล้วตัวพวกนี้เนี่ยวิธีการอย่างง่ายๆอันดับแรกก็คือ จะทำอย่างไรให้ตัวเส้นประสาทที่อยู่ตามข้อต่อของกระดูกตัวนี้ ได้ขยับเยื่อนขยื่นออกมาได้เพราะตรงนี้จะมีเส้นเลือดเส้นประสาทนะ วิธีการอันดับแรกก็คือการนั่งท่าม้า นั่งเก้าอี้ไม่มีเก้าอี้ที่คนจีนเขาเรียนวิทยายุทธกันทั้งหลายแหล่ ลองทำดู เท้ายืนเป็นเลขสิบเอ็ด แล้วก็ย่อขาลง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะเพราะบางคนนี่จะไปไม่รอดเข่าเนี่ยถ้านั่งได้นะบอกให้เลยว่านั่งท่านี้นานๆนานๆกล้ามเนื้อขาจะแข็งแรงกล้ามเนื้อตอนนอกจะแข็งแรง แล้วพอเรายืนอย่างนี้ปั๊บกระดูกตัวเนี้ย เกิดการงัดทำให้ข้อกระดูกส่วนนี้ถูกยืดออกมาด้วย เท้าพยายามยืนให้ขนานกัน เหมือนเลขสิบเอ็ด แล้วความกว้างเท่ากับบ่าของเราเอง ยืนท่านี้สามสิบวินาทีพวกโยมก็จะเอายืนตรงก่อนเดี๋ยวให้ลองดูสามสิบวินาทีว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวพวกนี้ เข้าห้องน้ำรับรองได้ทรมานกันน่าดูเลยอ้าวเตรียมตัวนะให้สามสิบวินาทีใครยืนไม่ไหวไม่ถึงสามสิบวินาทีก็ขึ้นนะเห็นสามสิบวินาทีนี้ง่ายๆนะเดี๋ยวอาจารย์มาจะนับ หนึ่งถึงสามสิบ อ่ะนะเตรียมตัว หนึ่งสองย่อขาลง นับ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันสิบ หนึ่งพันสิบหนึ่ง หนึ่งพันสิบสอง หนึ่งพันสิบสาม หนึ่งพันสิบสี่ หนึ่งพันสิบห้า หนึ่งพันสิบหก หนึ่งพันสิบเจ็ด หนึ่งพันสิบแปด หนึ่งพันสิบเก้า หนึ่งพันยี่สิบ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันยี่สิบสอง หนึ่งพันยี่สิบสาม หนึ่งพันยี่สิบสี่ หนึ่งพันยี่สิบห้า หนึ่งพันยี่สิบหก หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด หนึ่งพันยี่สิบแปด หนึ่งพันยี่สิบเก้า หนึ่งพันสามสิบ เอาลองยืดขึ้นมาดูเป็นอย่างไร ตึงไหม รู้ไหมว่าอาตมาเนี่ยเวลานั่งท่านี้อาตมาจะอาบน้ำจนเสร็จ กลางคืนเนี่ยช่วงตีสามกว่าๆเนี่ยขึ้นมาส่งน้ำเนี่ยจะส่งน้ำจนเสร็จฟอกสบู่ จนเสร็จ ทุกครั้งอ่ะนั่งลง อาตมาจะทำทุกครั้งทุกวันทำจนเป็นนิสัย ตอนที่เป็นฆราวาสเนี่ยสอน พวกน้องๆที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาเรียก หนึ่งอิ่ม เวลารับประทานอาหาร ให้นั่งท่านี้ไม่มีเก้าอี้ ถ้าวันไหนทดสอบพวกนี้เขาจะจะจะวันไหนอาตมาจัดโต๊ะอาหารเขาจะรู้ทันทีเลยว่าโดนอีกแล้ว ก็คือหนึ่งอิ่มให้เขาตักข้าวเนี่ย ถ้าคนไหนรู้ทันเขาจะไม่บอกกันนะคนที่บ้านเขาจะไม่บอกกัน คือพอถึงเวลาปั๊บ อาตมาตั้งโต๊ะอาหารให้เนี่ย เขารู้ทันทีเลยไอ้คนที่เคยอยู่กันมาก่อนนี่จะรู้ทันทีแล้วว่าเจออีกแล้วนั่งมา เขาจะตักข้าวน้อยๆพวกนี้จะฉลาด พอตักเสร็จแล้วเขาก็ไปตักข้าวมาใหม่ เขาก็สามารถยืดขึ้นได้ ไอ้คนที่ข้าวไม่หมดเนี่ยจะต้องทานข้าวให้หมดจาน คือหนึ่งอิ่ม คนไหนที่ไม่รู้เนี่ยจะโดนนั่งจนโอ้โหทรมานเหมือนกันพออิ่มหนึ่งเนี่ยลองนึกดูว่าตอนแรกเนี่ยท้องว่างๆไปไม่เท่าไหร่ แต่พออาหารเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำหนักท้องก็เริ่มมากขึ้นทรมานนะ เพราะโดนมาโดนโดนการเรียนการสอนจากจีนเขาก็สอนอย่างนี้ เราก็มาสอนเขาอย่างนี้เหมือนกัน เราไม่ไม่ได้เกินความเป็นจริงแต่พอเขาทำแล้วเขาก็เกิดความคงทนอาการปวดขาปวดเข่าก็จะเบาลง เพราะเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรสังเกตดูนะ การที่เรายืนแล้วย่อขาลงไปไอ้กระดูกตัวนี้เนี่ย มันจะเกิดการงัดไหมมันเหมือนค้อนไหม ใช่ไหมพอเราย่อลงไปปั๊บมันจะเกิดงัดลงมา ทำให้ข้อสะโพกของเราตรงนี้ถูกดึงรั้งลงมาทำให้เส้นประสาทส่วนนี้ถูกยืดออก ถูกยืดออกเส้นประสาทส่วนนี้ที่ที่เกิดการเบียดกันมากๆก็ถูกยืดออกมาด้วยโดยธรรมชาติ เส้นเลือดเส้นประสาทที่อยู่บริเวณนี้ก็สามารถผลิตเลือดเข้ามาเลี้ยงอวัยวะส่วนนี้ได้มากขึ้น กล้ามเนื้อขาเราแข็งแรงขึ้นการจัดมัดกล้ามเนื้อในตัวมันเองทำให้เส้นเลือดเส้นประสาทเป็นมัดโดยธรรมชาติเหมือนกัน นี่แหละเป็นการรักษาสภาพโครงสร้างของเราอย่างง่ายๆโดยอาศัยถ่ายน้ำหนักตัวเอง แต่แนะนำว่าคนที่ขาเข่าไม่ดีไม่ต้องนั่งจนไปให้สุดเอาแค่ย่อตรงไหนได้แค่ไหนเอาแค่นั้น แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องสามสิบวินาทีตรงๆเมื่อยก็ขึ้นเมื่อยก็ขึ้น ทำให้มันไปเรื่อยๆค่อยๆสะสมเหมือนกับใส่กระปุก เอาสตังค์ใส่กระปุกวันละเล็กวันละน้อย เราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนร่างกายเราแข็งแรงขึ้นมาเนี่ย อาตมาเคยสอนคนนะที่เดินไม่ไหวเลยนะอายุหกสิบเก้าปีอ่ะ เขาสามารถนั่งได้นานๆเลย อายุหกสิบเก้าแล้วลองนึกดูซิว่าไม้ใกล้ฝั่งแล้วนะ เขาสามารถยืนท่านี้เรื่อยๆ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 จนก็สามารถที่จะเดินขึ้นเขาเนี่ยกับอาตมาได้ ไปเขาวงพระจันทร์เนี่ย สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นเนี่ย คนหนุ่มคนสาวยังเดินไม่ไหวคนอายุวัยเจ็ดสิบสองปียังเดินกับอาตมาได้อย่างสบาย
หมายถึงจะทำให้ขาแข็งแรง
ใช่
แล้วจะช่วยหัวเข่าไหมคะ
ช่วยพวกนี้จะช่วยหมดพอเราดึงได้แล้วเราก็จะมีการฝึกปรือขึ้นลงขึ้นลงเป็นการบริหารกระดูกข้อเข่าได้ส่วนหนึ่ง
อันเนี้ยนะคะ
อ่าใช่ อันนี้คือเหตุนะการการสร้างภูมิต้านทานก่อนอันนี้คือการสร้างภูมิ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น นะอันนี้เป็นวิธีหนึ่ง กรณีที่สอง